สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้เราสิพามาเบิ่งบรรยากาศถอนมันเนาะครับ กว่าสิได้เงินแต่ละบาทแต่ละเบี้ยพี่น้องครับ ก็ยากลำบากแหน่อยู่ครับ ก็เลยว่าสิถอนมันออกแล้วก็ว่าสิบ่ได้เฮ็ดมันดอกครับพี่น้อง ส่วนพื้นที่หม้องนี้เราก็สิเฮ็ดสวนเนาะครับ เราก็สิอัปเดตเป็นสวนเราเนาะครับเนาะ ก็สิปลูกผักปลูกหญ้าไปแหล้วครับพี่น้อง เฮ็ดตามประสานั่นล่ะครับ บ่ว่าแต่สิล้มลุกคลุกคลานปานใด เราก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปเนาะครับ อันนี้ก็ต่อดากต่อก้นกันครับพี่น้อง ยามมื้อเช้ามาก็ต้องฟ้าวเฮ็ดเด้อครับ ถ้าสวยมาแหน่มันร้อนเนาะครับ อันนี้ก็ช่วยกันพี่น้อง ผู้ละไม้ผู้ละมือ ผู้มาเอาลำก็เอาเนาะครับ ผู้มาเอาใบก็เอา ผู้เอาหญ้าก็เอานั่นนะครับพี่น้องครับ มื้อสองมื้อนี่ก็คือว่าแปนเอิดเติดครับ เพราะว่าพื้นที่หม้องนี้มันก็มีแค่สามไร่หนึ่งเนาะครับ อันนี้ก็ถอนไว้แหน่เนาะครับ แล้วก็ค่อนไว้เนาะครับพี่น้องครับ ค่อยเฮ็ดไปล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าเราก็บ่ทันได้เคยเฮ็ดเนาะครับ ผู้เพิ่นเฮ็ดมาก่อนเพิ่นก็ว่ามันคุ้มอยู่ดอกครับ แต่ว่าผู้มาเบิ่งทีหลังนี่มันสิคุ้มอยู่บ่พี่น้อง เทิงแรงคนเทิง เอ่อ ค่าปุ๋ยค่าไถค่านั่นค่านี่แหน่นะ มันคุ้มอยู่บ่พี่น้อง มื้อใส่ปุ๋ยก็ต้องคิดค่าแรงคนนำเดะ มื้อเฮ็ดก็ต้องคิดค่าแรงคนนำจั่งซี้นะ จั่งซี้ครับพี่น้อง มันแม่นอยู่บ่ มันคุ้มอยู่บ่บุพี่น้องครับ ก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปเนาะครับ ก็ส่ำฝากไว้นั่นล่ะ ฝากมันไว้ซะก่อนเนาะครับ ซื้อเลขแฮ่งบ่ถูกจักบาทดอกก็ยังซื้อเนาะครับพี่น้อง อันนี้ก็พากันมานั่งกินข้าวข้างทางเลยเด้อครับ ได้บรรยากาศคักตะนายว่าซั้น อันนี้ก็ฝนตกนำเด้อครับพู้นพี่น้อง เทิงแบกเทิงฝนตกเนาะครับ กว่าว่าสิได้เงินแต่ละบาทบ้านเราเนาะ แต่ว่ามันก็มีความสุขดีอยู่ดอกครับ มันบ่ต้องไปดิ้นรนอิหยังมากมายนั่นนะ มีหยังก็กินอันนั้นเนาะครับ ว่าแต่มีข้าวอยู่ในกระติบข้าวนั่นนะ ก็กินง่ายอยู่ง่ายแล้วครับพี่น้อง ช่วงนี้มันก็เข้าหน้าฝนเนาะครับ พายุก็เข้าแหน่เนาะครับ ก็อดทนไปอีกจักมื้อสองมื้อครับพี่น้อง เดี๋ยวมันก็สิแล้วดอกครับ เอ่อ บรรยากาศก็นี่ล่ะครับพี่น้องครับ อยู่ทุ่งอยู่ท่าเนาะ ก็เป็นความฝันอีกความฝันหนึ่งเนาะครับ ที่ได้กลับมาอยู่บ้านก็เฮ็ดสวนเนาะครับ บ่ได้ว่าสิมาเฮ็ดไร่เด้อครับพี่น้องครับ <laughs> เฮ็ดไร่เราเฮ็ดบ่ไหวดอกครับ เราก็มาเฮ็ดเอาเท่าที่เราไหวเนาะครับ เฮ็ดสวนหมากไม้ไปเนาะครับเนาะ เฮ็ดผักเฮ็ดหญ้าไปครับพี่น้อง พอได้ขายค่าน้ำค่าไฟค่าอยากค่ากินก็พอละครับ การที่เราตัดสินใจมาอยู่บ้านนี่ก็บ่แม่นว่าคิดผิดเด้อครับพี่น้อง เราก็คิดถูกอยู่ครับ แต่ว่าเราก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปเนาะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีเองเนาะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่ที่เราเตรียมไว้แต่เฮ็ดสวนเรานั่นล่ะครับพี่น้อง พื้นที่ก็สิอยู่ที่ประมาณสามไร่เนาะครับ รอติดตามกันต่อไปเนาะครับพี่น้องว่ามันสิออกมาในรูปแบบใดเนาะครับ สวัสดีครับ